เมนูเป็ด
ผมก็ไม่รู้
อู้ ไอ้ยิ้มตีนเอ้ยไปเรียนมาใหม่ดีวะ
ไม่เห็นต้นกระบองเพชรเหรอ อะไรพ่อจะล็อกทำไม อัดเลยไหม
แล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเป็ดของเรา ไปไปไป นี่ชำแหละเรียบร้อยแล้วครับผม แยกเนื้อต้ม ซี่โครงต้มครับผมเนื้อราบ แซ่บๆพี่น้องปองไป เมนูวันนี้ บรรยากาศวันนี้ครับผมวันหยุด ต้มเป็ดพี่น้อง เป็ดทำ <coughs> ซื้อมาแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ <coughs> อันนี้มือย่างคอเป็ดครับผม กับบรรยากาศ เล่นดินนะพี่น้อง นี่กับแก้ม
เขาเห็นไหม ไอ้นั่นน่ะแบบกินอ่ะ เราขาจะเพียวเรื่อง
ครับ
อะไร
ปัดได้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
มายืนอยู่นี่ดีถ้าว่าหนูไปหนูไปหงายท้องอยู่นู่นอ้าว
เมนูวันนี้ครับผมลาบเป็ดเด้อครับผม อืมสูตรนี้ แซ่บ มาครับใส่เนื้อเป็ดลงไปครับผม
นี่เอาเอาลงไม่เอาแยกก่อนนะ
จะไม่ต้มเหรอ
เป็นกระทะเลย นี่ครับลาบเป็ดนะพี่น้อง กับแก้ม มาป่ะปรุงกันดีกว่า นี่พี่น้องลาบเป็ด
เอา
เออ
นี่เหนียว
จัดจ้านเลยครับ
กินพริกขี้หนูแล้ว
ก็ได้มาเขาเหนียวนะ
อืม
เอา
จำบอก
ถ้าเห็นงานแบบนี้เริ่มเหมือน เออเศร้าไหมแต่มาเออหน้ามาเขาเหนียวไอ้ห่า
อืม
เราค่อยโรยหน้าเต็ม
ลาบเป็ดครับผม
เออร้อยนั้นก็เสียนุ เสียนุ
รสชาติจัดจ้านในย่านนี้ครับ
เสียจะได้อะไรกินกินนม
อ้าว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมลาบเป็ดของเรา
เพราะเพราะฉะนั้นบ่ต้องกินบ่ค่อยก็บ่ขึ้น
เอาไม่
มาครับผมลาบเป็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
มันเผ็ดกับพริกอันเนี้ย มันเผ็ดกับพริกทอดแล้วเราหักใส่
อืม
น้าวไม่ใส่หรอ
พริกพริกเอิญอ่ะเผ็ด
มะนาวนะ